ครับเดี๋ยวเตรียมความพร้อมก่อนเข้าโชว์นะครับเดี๋ยวเราก็จะไล่เช็คระบบ ลำโพงทั้งหมดนะครับ เปิดลำโพงข้างหลังอย่าง เปิดให้หน่อย ลิงก์กันนะสองใบหลัง ออฟเช็คมาหน่อย พูดมาดิ
เช็ค1 2 3 4 5 6ถ้าเห็นขาวๆแสดงว่า Live อยู่ เช็คเช็คเช็ค1 2 3 4 สวัสดีครับ
เอาไปเช็คเลย ได้แล้ว
เช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9เช็ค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  สวัสดีครับเช็ค1 2
นี่ก่อนโชว์นะครับ ก็จะมีวงเล่นนะครับ ก็จะไม่ได้ sound check ก็อย่าเล่นเลยนะครับก็ได้ลายเครื่องดนตรีมี กลองทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีเบส กีตาร์ตัวหนึ่งคีย์บอร์ด2ตัว แล้วก็มีเครื่องเป่าครับมีนักร้องอีก5คน ก็อย่าเล่นเลย แล้วก็เอา sound ก็จะเซตนักดนตรีเซตข้างหลังแล้วก็ยกขึ้นเล่นเลยนะครับ
ราชสกุล อย่างไม่คิดชีวิต ด้วยดวงจิตกตัญญูต่อแผ่นดิน ของชาวไทยนักสู้แลกเลือดชีวิตแลกชีวิต
หน้ายังว่าง